นี่เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิไปเอาเข้าเตานะครับ ร้านครัวไม้ลัง อำเภอห้วยทับทัน จังหวัด Sisaket ครับ เดี๋ยวก็สิไปลงเตาครับบัดนี้ ปิ้งปลาแซ่บๆ นะครับ พี่น้องครับ โอ้ นี่อยู่ในเตากำลังสิสุกนะครับ ตอนนี้ยังบ่ทันสุกดอก แต่ว่าก็ใกล้แล้วนะครับ โอ้ เป็นตาแซ่บครับพี่ ตัวสุกแล้วอยู่พี้ เดี๋ยวมาเบิ่งพี้เด้อ ตัวนี้สุกแล้ว อันนี้สุกแล้วนะครับ นี่ อันนี้สุกแล้ว สุกแล้วครับ อันนี้ น่าทานมากๆ นะครับ ร้านอาหารนี่เพิ่นชื่อว่าครัวไม้ลังนะครับ อยู่บ้านห้วยยาง ตำบลเมืองหลวง อำเภอห้วยทับทัน จังหวัด Sisaket ครับพี่น้อง เอาเบิ่งเอาเด้อนี่ เป็นตาแซ่บแฮงเบิ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะไม้ใหญ่ๆ เบิ่งพี่น้อง โอ้ สุดยอด สุดยอด ของแซ่บครับ ร้านครัวไม้ลัง อำเภอห้วยทับทัน จังหวัด Sisaket ครับ นี่ละร้านเพิ่น